โอ้ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณเสียงตบมือครับโอ้ยสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ตะลุยเรื่องเด็ด เป็นไง
ถูกต้องเลย
เราต้องมีเรื่องเด็ดๆมาอยู่แล้ว
เอ้าปีใหม่แล้วปีใหม่ฟ้าใหม่เนี่ยเราต้องมีเรื่องใหม่ๆเรื่องเด็ดๆมาเล่ากัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
และโดยเฉพาะถั่วแระนี่นะครับจะบอกไว้ซะก่อนว่ามีเรื่องเด็ดๆจะมาเล่าให้น้องๆฟัง
แน่
เรื่องเด็ดของทีมงานถั่วแระก็คือถั่วแระเนี่ยจะปรับปรุงแก้ไข
เอาเลยเว้ย
โดยวิธีการจะเอาน้องๆที่เล่นกันอยู่แล้วเก่าๆเนี่ยเอาออกไปแล้วหาน้องๆใหม่ๆเข้ามา
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
อันนี้มันเรื่องไม่เป็นสิริมงคลเลยนะ
ทำไมอ่ะ
แต่พี่ถั่วแระจ๋า
อะไร
พี่ถั่วแระคิดเนี่ยคิดเหมือนผมเลย
อ้าวเอาเด็กๆออกไปเอาใหม่ๆเข้ามา
ปีนี้ผมกะจะเปลี่ยนหัวหน้าใหม่ครับ
อ้า
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
เจริญเจริญเจริญเป็นยังไงความคิดผมความคิดผมเป็นยังไง
เป็นไงพี่
ผมบอกแล้วไงรุ่นน้องเก่าๆเนี่ยจะต้องออกจากคณะไป เห็นไหมเขาสองคนเนี่ยออกไปทำทีมกันแล้ว
แม่เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าใจผิดแล้ว
เราออกมาถูกแล้วนู่นคณะถั่วและนี่ของเราคณะใหม่
คณะ
ของเรานี่ตลกคณะสามตัวบน
พี่ของเขาว่าอยู่เป็นเซตเขาถูกแล้วเชิญยิ้มคุณน่ะดอกสะเดามามั่วอะไรฮะ
อ่ะอ่ะขอแจม
เห็นหน้าพี่ถั่วและแล้วก็ผมก็ยังใจหาย
ทำไมฮะ
ใจหายอะไร
วันที่พี่เขาไปเชียร์กีฬาที่เวียดนาม
เป็นยังไงฮะ
ผมนึกว่าแกจะเอาชีวิตทิ้งไว้ที่นั่นซะแล้ว กะว่าถ้าไม่รอดกลับมานะนุ้ยกะป้องเหน่งขย่งหากันไปหมดแล้ว
พูดถึงเมียนี่ถ้าเมียนี่เราจะเปรียบนี่ต้องเปรียบเสมือนปลา
ปลาอะไรครับ
อ่ะอย่างเมียหลวงนี่ต้องเปรียบเสมือนปลาร้า
โอ้
ปลาร้าเอ๊ะทำไมฮะ
ปลาร้า
อ้าวไปเหมือนปลาร้าเพราะว่าเหม็นเท่าไหร่เราก็ต้องทนกิน
อ๋อ ปลาร้า
ใช่
เมียหลวงเนี่ยเปรียบเสมือนปลาร้า
ใช่ครับ
แล้วเมียน้อยล่ะครับ
เมียน้อยนี่เปรียบเสมือนปลาตะเพียน
ยังไงฮะ
เนื้อนุ่มก้างเยอะกินแต่ละทีก็ต้องลำบากหน่อยนึง
อ๋อ
ต้องระแวดระวัง
ใช่
อ่ะ แล้วถ้าอย่างน้องเมียล่ะครับ
น้องเมียนี่เปรียบเสมือนปลาเงินปลาทอง ว่ายสวยสวยอย่างเดียวกินก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะทำไมไม่กินไปล่ะ
ก็ลองกินดิอีปลาร้าจะยืนแยกเขี้ยว
คุณจบอะไรมา
ใช่ ผมจบปริญญาตรีที่ชิคาโก
โอ้โห จบสูงด้วย
จบปริญญาโทที่เมืองเช็กโอ้โห แล้วมาต่อปริญญาเอกที่วัดธาตุทอง
ท่านมี
เออ
นโยบายยังไงก็เชิญปราศัยเลยครับ
เออพ่อคิดว่านะเราต้องมีอุโมงค์ คือการจราจรของเราทุกวันนี้มันติดขัดเราต้องเจาะอุโมงค์ อุโมงค์ของเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้นไปทางอุโมงค์ออกอุโมงค์เข้า
ไม่ต้องมีฝ่ายค้านดิเชิญนะเชิญ
ไฟแดงไฟแดงเราจะต้องขุดอยู่ในอุโมงค์ด้วย
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน
ด้านซ้ายด้านขวา
ผมคิดว่าบ้านเมืองของเราตอนนี้มันดูจะสกปรกเสียเหลือเกิน
เราจะต้องมีอุโมงค์ ขวาเนี่ย
ทิ้งขยะไม่เลือกที่หมดราศีไปทั้งเมือง
อุโมงค์เลี้ยวขวา ซ้ายอุโมงค์เลี้ยวซ้าย
ของเราเนี่ยเจริญแต่วัตถุจิตใจไม่เจริญตาม
อุโมงค์ของเรานี่ต้องขยาย
อย่าให้ขยะของเราเลอะเทอะบ้านนู้นไปทิ้งบ้านนู้น
ขยายกว้างกว้าง กว้างด้านซ้าย
บ้านนี้ไปทิ้งบ้านนี้
กว้างด้านซ้าย อุโมงค์ของเราเนี่ย
ถ้าขยะมาล้นเมืองเราจะเอาขยะไปทิ้งที่ไหน
มอเตอร์ไซค์ มาทิ้งในอุโมงค์พ่อ อุโมงค์ของเราเนี่ยจะเจาะเป็นมีน้ำบาดาล
ปัญหาเนี่ยมันเกิดทุกหย่อมหญ้าครับพ่อแม่พี่น้อง
ใช้กินกันได้นะ รถเนี่ยเราจะ
ผมว่าเราก็ต้องมาร่วมรณรงค์กันครับ
ส่วนมอเตอร์ไซค์เราจะให้เปิดไฟ
ผมเห็นใจคนกลางคืนครับพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นพวกนักร้องพวกเด็กเสิร์ฟพวกคนทำงานกลางคืน
เปิดเพื่อเป็นการ ลดอุบัติเหตุนะลูกนะ
นะครับมันเดือดร้อนกันไปหมดเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า
<laughs> ทีนี้ การที่เราจะสัญจรไปมา
ต้องแก้ไขท่านกดขี่ข่มเหงกดดันเขาขนาดเนี้ยนักร้องก็จะไปร้องเพลงกันที่ไหน
เราจะต้องเลี้ยวซ้ายก่อนเปิดไฟเลี้ยวขวา มาร้องในอุโมงค์พ่ออะไรอย่างนี้ มันลงวงๆเหมือนกันลูก
เชิญท่านครับเชิญ
ทีนี้การสัญจรไปมาในอุโมงค์ของเราเนี่ย
เราจะขุดหลายอุโมงค์ไหมฮะ
เราจะต้องขุดถึงสี่ห้าอุโมงค์นะ
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ
เราจะต้องขุดด้านซ้าย
ไอ้เรื่องสำคัญน่ะมันเรื่องปัญหาสังคมครับ
ขุดด้านขวา
นะฮะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
โสเภณีครับเรื่องโสเภณีจะแก้กันยังไง
อุโมงค์ของเราเนี่ยจะเน้นมากเรื่องการจราจร
นะครับมันเกิดจากอะไร มันเกิดเพราะว่า
วิ่งซ้ายวิ่งขวา
พวกเรารับแรงงานต่างด้าวเข้ามาแล้วก็หางานให้เขาทำไม่ได้นะครับ
อุโมงค์ของเราเนี่ยจะต้องกว้างประมาณเจ็ดสิบเมตร
ทีนี้ก็ทำอะไรล่ะผู้ชายก็ไปขับแท็กซี่
รถสี่คันห้าคันหกคันวิ่งสวนกันไปวิ่งสวนกันมา
ก่อสร้างแต่ผู้หญิงต้องไปเป็นโสเภณีครับ
อุโมงค์ของเราเนี่ยสำคัญมากนะลูกนะ
ช่วยแก้กันด้วยนะครับ เรื่องโสเภณีครับ
อุโมงค์เนี่ยเป็นการสัญจร
แล้วก็ถนนหนทางนะครับรถติดกันทั้งวันเดี๋ยวขุดตรงนู้นเดี๋ยวขุดตรงนี้
วิ่งซ้าย วิ่งไปวิ่งมา
ขุดหาอะไรครับ
หาโสเภณีในอุโมงค์เนี่ยนะ
ตอนนี้ครับผมมีเอ่อ
โปรเจกต์
โปรเจกต์ของท่านเจ้าวาดส่งมา
ส่งมา
ให้ผมเนี่ยหามกทายก
โอ้
ไปพูดเรียนเชิญให้ญาติโยมเนี่ยมาทำบุญในวัดเยอะๆมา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 นี่
หนูดีกว่า
อ๋อดูวัยรุ่นด้วย
อ่าวัยรุ่น
โอเค Yo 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 man man come on are you ready yo what's up oh oh เฮ้ย
เชิญเชิญ
yo ho ho yo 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 อ่ะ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 ขอเชิญและพ่อแม่พี่น้องและมาร่วมปิดทองและฝังลูกนิมิตโอ้โหขอเชิญและท่านผู้มีจิตท่านผู้มีจิตและจิตใจศรัทธา
โอ้โย
อันดับอันดับ
โอ้ โย
โปโป
พอแล้วเอาพอพอพอ ไม่ไหวแล้ว คุณยาย เห็นใจคุณยายมั่ง
ทำไมอ่ะพี่
นอนชักน้ำหมากกระจายอยู่นู่นแล้ว
เนี่ย ไม่ธรรมดาด้วย
ฮะ
พระที่กุฏินั้นน่ะเอาขวาบาทมาทำ
สแกน
จะแขวน
สแกน โอ้ย
คุณดีกว่าคุณดีกว่า
ผมฮะ
เชิญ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 
จะได้เหรอ
โอ้โห ทำไมไป ผักไหมอ่ะ ผักดิ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับท่านที่จะร่วมทำบุญกับทางวัดของเรานะครับเพราะว่าวัดจะดีมีสถานพระ
หิวหรือยัง
บะหิวจ้ะ อ่าเดินผ่านไป
หิวมาทางนี้เลยครับ
ก็ผ่านมาเข้ามาเลยครับ
ชิ้นปิงปองของเราลูกชิ้นปิงปองเด้งได้ดึงดึงดึง
ครับผมเชิญเลยครับลูกนิมิตของเรานะครับ
ลูกชิ้นปิงปอง
ลูกนิมิตของเรานะครับเด้งได้ดึงดึงดึงนะครับโอ้ย
สมาธิหน่อยดิ
ขายอะไรเนี่ย
ขายก๋วยเตี๋ยว
ว่าโทลูกชิ้นน้ำใส
เออ
ไปหน้าวัดนู่น โอ้ย
คนต่อไปคนต่อไป
เชิญเลยนะครับเชิญเลยครับท่านสาสนิกชนที่ใจบุญใจกุศลทั้งหลายนะครับ
หวานไหมครับ
หวานครับ แต่งเนื้อแต่งตัวปะแป้งทาหน้ากันหน้าหวานเชียวนะจ๊ะ
ถ้าหวานเชิญทางนี้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับพี่น้องบ้านนอกบ้านนาบ้านป่าแดนไกลเขาเชิญเล่เข้ามาเล่เข้ามาครับเงาะโรงเรียนเงาะโรงเรียนใหม่ๆสดๆหวานล่อนกรอบอร่อยครับพี่โอ้โหสุดยอดเงาะโรงเรียนของเราครับเงาะโรงเรียนเงาะโรงเรียนสามโลสิบ
ของเราครับลูกนิมิตของเราครับสามโลเจ็ดครับสามโลเจ็ด
ราคาอยู่ด้วย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เชิญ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 
ขอเชิญเชิญ
เชิญนะครับลูกนิมิตของเรา
เงาะของเราครับพ่อแม่พี่น้องหวานล่อนกรอบอร่อยเงาะโอ้โหเงาะของเราขนดกทุกลูกเงาะขนดกเงาะขนดก
ลูกนิมิตของเราครับไม่มีขนเลยนะครับ เอาปิดทองเสร็จแล้วขนไม่ต้องขนไปไหนฝังกันตรงนี้
พอแล้วผมว่าสมาธิไม่มีแล้ว
ไม่มีสมาธิ
เอางี้มายืนรวมๆกันเดี๋ยวจะมีคนมาอวยพรปีใหม่ให้กับพี่ถั่วแระ
ใครเอ่ย
วันนี้มาด้วยมาแล้วเชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ่าวันนี้น้องวันนี้น้อง
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
สนุกสนานมากครับ
อยู่ในการนี้ด้วยเหรอจ๊ะ
นี่ คือปกติปีใหม่ก็น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะคะอ่าเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเนาะ
รูปร่างหน้าตาเหมือนเดิม
กลิ่นปากเนี่ย
ยืนแค่ห่างเขาก็ได้กลิ่นแล้วไม่ต้องไปยื่นหน้าใกล้น้องขนาดนั้น
ใจหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถั่วแระจะเก็บกลิ่นไว้นะ
ดูดิดูดิ
โอ้โห โอ้ยทำไมทำแตกทำไมทำแตกทำไม
ตกใจหมด
กินถึงบ้านเลยอย่างเงี้ยพี่
ก็บอกจะเก็บกลิ่นไว้ไปทำระเบิดนี่
เอาล่ะปีใหม่ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขกันมากๆก็แล้วกันและอวยพรกันตรงนี้เลยนะคะ
ได้ครับใครที่แก่อยู่แล้วก็ขอให้แก่ยิ่งขึ้นนะครับหน้าที่ย่นอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ย่นเป็นซอยรางน้ำนะครับขอให้อยู่รอดถึงวันนี้นะครับ
เดี๋ยวต่อยตาแตก ไม่แก่มากก็แล้วไป
เอาละค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคณะทัวร์ราเชิญยิ้มขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ